ทำไมบุญจึงเน้นทานและเริ่มด้วยทาน ว่าที่จริงการที่พระพุทธเจ้าตรัสยกทานขึ้นเป็นหลักการทำบุญข้อแรก ก็แสดงอยู่ในตัวแล้วว่าทรงเน้นการเกื้อกูลกันในสังคมแต่ก็ต้องถามต่อไปอีกว่าเหตุใดการเกื้อกูลกันในสังคม จึงต้องเริ่มต้นด้วยทาน ด้วยการยกทานขึ้นตั้งเป็นข้อแรก พระพุทธศาสนาเน้นความสำคัญของวัตถุ แต่พร้อมกันนั้นการที่พระพุทธเจ้าตรัสทานนั้นไว้ในหลักบุญกิริยาสามที่รวมกันเป็นชุด โดยมีศีลและภาวนามาต่อ ก็เป็นการบอกถึงขอบเขตความสำคัญของวัตถุ พร้อมทั้งสอนให้รู้จักใช้ประโยชน์จากวัตถุให้ถูกต้องด้วย วัตถุหลากหลายโดยเฉพาะปัจจัยสี่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์ และเป็นพื้นฐานที่มนุษย์ต้องอาศัยเพื่อก้าวต่อไป ในการสร้างสรรค์สิ่งดีงามที่สูงขึ้นไป สังคมที่ดีจึงต้องวางระบบจัดสรรเพื่อเป็นหลักประกันให้มนุษย์ทุกคนที่เป็นสมาชิกของสังคมนั้น มีวัตถุโดยเฉพาะปัจจัยสี่นั้น เพียงพอแก่ความเป็นอยู่และเป็นพื้นฐานที่จะพัฒนาชีวิตให้ก้าวสูงขึ้นไป ในหลักการของพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าธรรมวินัยนั้น ส่วนที่เรียกว่าวินัยของพระภิกษุได้ให้ความสำคัญอย่างมากแก่การจัดสรรและปฏิบัติต่อวัตถุโดยเฉพาะปัจจัยสี่นี้ ส่วนในสังคมใหญ่ของชาวบ้าน ทานก็เข้ามาณจุดนี้ด้วยเหตุผลสองประการ หนึ่ง ด้านบุคคล เนื่องจากความจำเป็นในการที่จะอยู่รอดและหาความสุข มนุษย์ทั้งหลายต่างก็ดิ้นรนแสวงหาวัตถุเสพบริโภคให้แก่ตน เมื่อทำเช่นนั้นอยู่เสมอก็จะเกิดความเคยชินของจิตใจที่มุ่งจะหาและคิดจ้องแต่จะได้จะเอาตอกย้ำความเห็นแก่ตัวและถ้าทุกคนเป็นอย่างนั้นก็จะมีแต่ความขัดแย้งแย่งชิงเบียดเบียนกัน เพื่อสร้างดุลยภาพขึ้นในจิตใจของคนให้มีความคิดที่จะให้ ขึ้นมาคู่กับความคิดที่จะได้จะเอา จึงให้มีหลักทานขึ้นมาเป็นการฝึกฝนขัดเกลาพฤติกรรมและจิตใจของมนุษย์ พร้อมกันนั้นก็เป็นการสร้างดุลยภาพขึ้นในสังคมไปพร้อมกันด้วย สอง ด้านสังคม ในการแสวงหาวัตถุเช่นปัจจัยสี่นั้น มนุษย์มีโอกาส มีกำลัง มีสติปัญญาความสามารถไม่เท่ากัน เมื่อต่างคนต่างมุ่งแต่จะหาจะได้จะเอา คนที่มีโอกาส กำลัง ความสามารถมากกว่า ก็จะได้เปรียบ กอบโกยเอามาให้แก่ตน ตลอดจนข่มเหงรังแก ครอบงำผู้อื่น ส่วนคนที่ด้อยโอกาส กำลัง ความสามารถ ก็จะขาดแคลน อดอยากแร้นแค้น มีความทุกข์มาก และก็ต้องคอยหาทางแอบแฝงแย่งชิงเอาจากคนที่มีมากกว่า และคนที่มั่งมีนั้นก็หาเป็นสุขได้จริงไม่ เมื่อมองโดยรวมก็คือเป็นสังคมแห่งการเบียดเบียน ด้วยเหตุนี้ นอกจากจะต้องมีการจัดตั้งวางระบบระเบียบในการอยู่ร่วมและสัมพันธ์กัน ไม่ให้คนละเมิดต่อกัน ด้วยกฎหมายข้อบังคับ หรือกติกาต่างๆ คือวินัย ในขั้นของศีลแล้ว สิ่งที่เป็นพื้นฐานยิ่งกว่านั้นก็คือการปฏิบัติต่อวัตถุเช่นปัจจัยสี่นั่นเอง ให้เป็นเครื่องเกื้อหนุนความอยู่ดีร่วมกัน แทนที่จะให้วัตถุกลายเป็นเหตุแห่งการเบียดเบียนกัน ดังนั้น ทานจึงเข้ามาทำหน้าที่นี้ เพื่อให้มีการแบ่งปันวัตถุแก่กัน ช่วยให้ผู้ด้อยโอกาส กำลัง ความสามารถ ก็เป็นอยู่ได้ และผู้มั่งมีก็อยู่เป็นสุข ไม่ต้องหวาดระแวง ทำให้สังคมร่มเย็นมีสันติสุข